MG VS คันนี้ค่ะ HEV ตัว DE ค่ะ CVT คันนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ คันนี้รถคันนี้จะทะเบียนปี 2024 ปี 22.24 ค่ะ9,500คันนี้กับเกียร์ออโต้ CVT นะ KA Special มีกุญแจ 2 ดอก มั่นใจไม่แท้รับประกันเลขไมล์และมีค่าภาษีพรบที่ 2,600 กว่าบาทนะคะ ราคา 350,000
เปิดราคาได้
ราคาไปต่อได้อยู่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
กดเลยออนไลน์ขอบคุณค่ะ เปิดราคามาก่อนราคามีมากกว่าเฉลยค่ะซื้อต่อก็บินราคาซื้อต่อยกมือชู wristband ขึ้นมาได้เลยค่ะ 350,000 บาทราคาตอนนี้มีมากกว่าเฉลยค่ะ352เราเป็นแล้วค่ะ 352,000ซื้อต่อก็บินราคาเลยค่ะ 352,000ราคาออนไลน์ 352,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
352,000นับสอง
นับสอง
352,000บาทชิปป้าไม่ได้สิพอออนไลน์ค่ะซื้อต่อก็บินราคาได้ 354,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
356,000รับเป็นราคาซื้อต่อก็เลยนะไม่ต้องรอค่ะ 358,000 300,000 บาทรับเป็นราคาซื้อต่อก็เลยค่ะ362ราคาตอนนี้ค่ะ 312,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
312,000นับสอง
นับสอง
312,000บาทชิปป้าไม่ได้สีพอออนไลน์ 316,000รับเป็นราคา 318,000ราคาออนไลน์ 318,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
370,000บาทรับเป็นราคาตามได้ตามเลย 370,000บาท2,000รับเป็นราคา372 372,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
374,000ออนไลน์ 374,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
374,000นับสอง
นับสอง
6,000ราคาออนไลน์ค่ะ 376,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
378ราคาออนไลน์มีมากกว่านี้เลยค่ะ 378,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
378,000นับสอง
นับสอง
378,000บาทชิปป้ามีเลยค่ะ80มาแล้วค่ะ338,000บาท338,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
338,000นับสอง
นับสอง
338,000บาทชิปป้ามีเลยค่ะ30463ซื้อต่อกระบินราคาเลยค่ะ380,000 บาทราคาออนไลน์ 380,000 บาทที่ออนไลน์ค่ะ นับ 3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ออนไลน์ค่ะ 380,000 บาทออนไลน์ ป้ายหมายเลข 30463 30463 ประมูลได้ไปในราคา 380,000 บาท ขอบพระคุณลูกค้าไลน์ค่ะ ชมต่อได้เลยค่ะลำดับถัดมา